สวัสดีครับทุกคน ผมเอง Klutcher <coughs> โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Mom Don't Let Me Play Game หรือแปลไทยก็คือ แม่ไม่ให้ฉันเล่นเกม แย่จังเลย ดูลูกเราสิ แล้วนี่ก็คือพ่อเรานี่ ท่าสไปเดอร์แมน โอเค เกมนี้เป็น part ที่3แล้ว แต่ชื่อคลิปก็ยังเขียนว่า GAME34 อยู่ดี มันง่ายดี งั้นไปเล่นกันเลย เสียเวลาจริงๆ นี่ มีแฉลงอยู่ แล้วก็นี่เสียงเพลงอะไรวะน่ะ นี่ ได้ boombox แล้วนี่ก็คือพ่อเรานะ เอาได้เกมนะ เอาอะไรวะน่ะ ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เอาเดี๋ยวก่อน อะไรน่ะ อะไรวะ เอานี่ก่อน โอเค ทุกคน ผมปิดเน็ตละ ไม่มีเน็ตแน่นอน มา นี่งัดเลย boombox มาทำอะไรอ่ะ ให้พ่อดู มา โอ้โห เพลงติดลิขสิทธิ์นี่ อะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย ยูเอ้ย เพลงติดลิขสิทธิ์รีบๆเล่นดีกว่า
ま、よろしくね。
ฮ่าฮ่าไม่มีเน็ตแล้ว อะไรอะ ไม้กางเขน อ่ะ วิ่งไปเอาเจอมอมมี่
しょう。
ไม้กางเขนมา อ้าวมาใส่ อะไรกัน เอาใส่นี่ดิ ฝนตกแล้วทำไง นี่ตั้งไว้แบบนี้จะเอาอีกไหม จะเอาไหมเอ๊แดดอะฮะไอ้โง่ แล้วไม่ต้องเขียนไม่เกี่ยวอะไร ช่างมันเล่น เกมอะไรก็ไม่รู้
ま、よろしくね。
อ้าวที่งัดอีกแล้ว เนี่ยมีไฟฉาย เฮ้ย
何するの？
อะไรวะเนี่ยเราทำไมเราต้องเดินกระเพกแบบนี้ด้วยแม่ทุบตีเราเหรอ ไปเอาไม่ได้ ไป เอาเลยเนี่ย
何するの？
เอ้าอะไรวะ เอ้าอะไรอะ ต้องเริ่มใหม่เหรอ อะไรเนี่ย งงหมดแล้วนะ เอ้าแล้วทำไมลงมาตรงเนี้ย งง เนี่ย
何するの？
ผมกำลังคิดอยู่นะครับ เอาลงไปได้ไงอะ เอาอะไรวะ โอเคอีกครั้งแป๊บนึง ปึ๊บ งัดตรงนี้ เอ้า โอเคผมยอมแล้ว
そう。
ให้ท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมผมรู้ละ แม่ด่านนี้ด่านที่ผมยากว่ายากที่สุดเลย โอ้ ทุบแม่ ทุบแม่แม่ไม่ด่าเลยฮ่าฮ่าฮ่า เข้าไปแม่งเลย โอเคกว่าจะได้โอ้
そりゃ。
โอ้ได้มาฟรีแล้วนี่จะปิดยังไงเนี่ย แม่จะด่าหรือเปล่านี่ โอเคไปเล่นเกม
ま、よろしくね。
ใส่พริก เกลือ หรือว่าผงชูรสเครื่องปรุงอะไรแบบนี้ วันนี้ครับเรียนวิชาทำอาหารในแค่ชั่วโมงเดียวก็จะเสร็จแล้วนะ ใส่ ผักเข้าไป ใส่ชีส ใส่เกลือ ใส่นี่เข้าไปด้วย เอาเลยจะกบ ได้แดกนี่มึง แดกเลยดิ เอาร้อนเผ็ด อ้าวตายเอากบตายแล้วผิดตรงไหน
そう。
เดี๋ยวปิดเน็ตก่อน ดูโฆษณาแล้วปิดเน็ตอ่ะฮิฮิ ต้องใส่ส่วนผสมยังไงนี่ ได้ละ อ่ะลองกินดูดิโอ้โห เตะแบบนี้เลย ดีนะเนี่ย ดีนะไม่ใช่เราถ้าเกิดเราเตะแบบนี้แม่ด่าเนี่ยดิ
ま、よろしくね。
จะว่าไปด่านมันก็เปลี่ยนนะ ว่าไหม อ้าวแม่อ้าวเฮ้ย
何するの？
แม่ด่าโอ้
そう。
นี่อะไรกองอีกแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวก่อน อ่ะตีหัวพ่อสักทีก็คือมันไส้ อ๋อนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว ผมเห็นเกมแล้วพ่อนี่ แอบซ่อนไว้น่าจะเป็นคำสั่งของแม่แน่ๆเลย นะ อ่ะตี ตี ตีเฮ้อเต้นอ่ะเฮ้อเต้นเต้น หยิบ อ๋อดูพ่อเต้นก่อนโคตรเท่ท่าโจโจ้ก็มาครับ นี่นี่นี่เฮ้อเฮ้อไปแล้วไปแล้ว เมื่อกี้ผมแพ้ครับเมื่อกี้ผมทำแบบเนี้ยแป๊บนึงแป๊บนึงให้พ่อเต้นท่าบีบอยสอยมะม่วงก่อน ผมทำแบบเนี้ยท่านผู้ชม เนี่ยแล้วก็เปิดตู้อ่ะเนี่ยแล้วแม่ก็มาด่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แย่ว่ะแม่ง ฮัลโหลพ่อลุกขึ้นมา ฮัลโหล เอาหยิบพ่อไรประโยชน์ละโอเค เล่นเกมต่อได้นี่เอา อ๋อ ผมก็ว่าอยู่ ที่ไม่ออกมามันไม่ใช่เพราะบั๊กหรอก มันเป็นเพราะว่านี่มันตีกองเสียงดัง เอ้า ตีไปเรื่อยๆนะไอ้หนู เอามา เล่น เอ้าอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ อ๋องัดไว้ได้ก็ว่าอยู่ เฮ้อเต้นอ่ะเต้นเต้นแป๊บนึงข้าม โอ้กว่าจะได้กว่าจะรู้นะเนี่ย นึกว่าเป็นบั๊กสิ
ま、よろしくね。
วันที่26แม่เล่นโทรศัพท์อยู่ นี่มาหยิบโทรศัพท์แล้วกูก็เล่น อ้าวแม่ก็ด่าดิโอ้แม่อยู่ใกล้ๆขนาดนี้ นี่ก็หมา หมาไม่มีประโยชน์นะฮะ อะไรโอ้ยงู ทำไงดีนะ เฮ้ยเผื่อหยิบเกมมาช่างมัน โอ้มีปลอกคอด้วย โอ้โหโอ้ แม่ไปเดินเล่นหน่อยสิ เอาเริ่มใหม่แป๊บ เอาอะไรอ่ะ เอางง อ๋อ ชึบไป ไปเจ้าหมาโง่ เจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูเย่ ทีนี้เราก็เล่นเกมได้แล้ว โดยไม่ต้องมีแม่มากวนนี่
も、よろしくね。
ข้ามไปแบบไวๆแล้วกันเดี๋ยว มีเกม อะไรอะ มีตุ๊กตาหิมะโอ้โหแม่เนียนมาก มัน เอาโดนปลาใส่เอาอะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่นี่ลงทุนมากนะไปเอาตัวอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย อะไรวะ โอเคท่านผู้ชมผมรู้แล้วผมคิดเองนะผมไม่ได้ ไปดูไอ้นี่นะพูดจริงแป๊บนึงนะ เผื่อเล่นเลยแล้วกัน เนี่ยได้มาเลย เอากุญแจไปเปิด จึ๊บ วืบ ร้อนทันทีทันควัน นี่ไงล่ะ ร้อนไปดิมึง เอามานี่ แค่นี้เราก็เล่นได้แล้วนี่เปิดโหมดโชว์ เป็นไงล่ะจ๊ะ โอ้เขาละลายไปแล้วเล่นเกมดีกว่าไม่สนหรอก ฮ่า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 
も、よろしくね。
อ้าวคุณยายนี่นะคุณยายทำอะไรครับ ยายแค่ เดินไปเดินมาให้คนอื่นรำคาญเท่านั้นแหละโอ้คุณยายเป็นภาระดีๆมากครับ ไปหยิบอ้อคุณยายล้ม กูก็ล้ม เฮ้ยคุณยายอย่ามาขวางดิ ก็ยายอยากเป็นตัวถ่วงเนี่ยลืม เดี๋ยว ลองขุดดูดิ แล้วก็ อุ้ย เอาทำไมอ่ะ เอาไว้ไหนอ่ะ อ่ะ เราไปหยิบดู คุณยายล้มเฮือ อะไรวะ วางไว้แบบเปล่าๆดิ ลองไปหยิบ เอ้า จะไปรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยว
そう。
โอ้ยยังไงก็ไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคท่านผู้ชม ผมไปดูมาแล้วนี่ตรงนี้มันจะบอกอยู่ว่าดูโอเค แล้วผมมีเรื่องอะไรจะบอกใช่ไหม ผมอะทำแอนิเมชันผมกำลังจะทำแอนิเมชัน Stickman ผมบอกไว้เลยนะผมจะบอกไว้เลยว่า ผมใกล้จะเสร็จละได้แค่12 วิแอ <laughs> นิเมชันโง่ๆโอเคการผ่านด่านนี้ก็คือ คุณยายหลบไป นั่นแหละบอกให้คุณยายหลบก็ดีๆฮ่าฮ่า
もよろしくね。
อ้าวหน้ากากอีกแล้วคุณพ่อเบื่อคิดอะไรอยู่ คุณแม่
何するの？
โอเคท่านผู้ชม ผมแค่เคาะตรงนี้แล้วกระเป๋ามันก็โผล่มา อ้าวอะไรเนี่ย อ้าว เฮ้ย นี่มัน ของดีนี่หว่าโอเค เราเอานี่ให้พ่อดูเอาพ่อต้องไปทำงาน เอ้า นั่งพีนี่ งั้นลองนี่ดู เร็วๆเด้ หยิบมา มีของดีต้องเก็บไปดูคุณพ่ออ่านดิ แล้วแม่ก็
何するの？
มานี่ โอเคแล้วผมก็ได้ไปแล้วผมก็นี่ ง่ายจะตาย
もよろしくね。
พ่อเรานี่นิสัยไม่ดีเลยมาด่านต่อไป คุณแม่ใจดี มาหยิบ
何するの？
แล้วแม่ก็ด่าน่ะกลัวละ
そう。
แม่กำลังอารมณ์ดีอะไร อะไรชึบชึบ น้ำมันไปถูนะ อะไรอ่ะ ก็เป็นคุณพ่อจิมมี่กลายเป็นคุณพ่อตะเกียงวิเศษ โอเค คุณแม่ไปนอนนะ อือหือ แล้วผมก็ลอง ไปหยิบเกม แล้วก็เล่น
も、よろしくね。
โอเคครับ ท่านผู้ชมผมก็เล่นผ่านด่าน 30 แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปโบนัสนะครับ ก็คลิปก็มีแค่นี้แหละ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ